เสืองั้นเหรอ เอ้ย ไอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเต็มเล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 ยเอ้ยเจอเสือเจอเสือทุกคนเอ้ย เออ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับ mini World Block Art และอยู่กับไดโนน้อยกันอีกเช่นเคยแล้ววันนี้เนี่ยเราอยู่ท่ามกลางป่าดงดิบทุกคนวู้ ฮัลโหลโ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 ล ป่าดงดิบนะก็เพิ่งมีการอัปเดตมาไม่นานอัปเดตสักพักเองนะคะสำหรับเกม Mini World Block Art นะคะแล้วก็ นี่ก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกเลยนะสำหรับตัวไดโนน้อยของกูนั่นเองนะคะก็เพิ่งจะเคยมาป่าดงดิบเนี่ยแหละก็ตะการตาตื่นเต้นมากเลยนะ <laughs> เจอกล้วยก็เลยเก็บกล้วยใหญ่เลยแล้วก็ เฮ้ยมีกล้วยก็ต้องมีลิงจำได้ว่ามันมีลิงที่เราสามารถจับเป็นสัตว์เลี้ยงได้ใช่ไหมเฮ้ยคืออยากได้ลิงอ่ะชอบอ่ะชอบลิงอ่ะเพราะฉะนั้นเรามาลองหาลิงกันดีกว่าวันนี้ทุกคนดูซิว่าเราจะเจอลิงแล้วเราจะเก็บลิงไปได้หรือเปล่า ก่อนอื่นเราก็ต้องหากล้วยก่อน ที่กูเจออยู่ตอนนี้มันก็จะมีกล้วยนะที่น่าสนใจเนาะแล้วก็มีเจ้าเนี่ยไอเนี่ยไอผลเนี่ย ผลฮาร์เบอร์อะไรสักอย่าง เนี่ยที่มันอยู่บนต้นเนี้ย ดูน่าสนใจมาก มันมี monster อยู่ทั่วไปหมดเลยในป่าดงดิบอะบางทีเราก็แบบเลือดลดไม่รู้สาเหตุงงก็นึกว่าไปโดนอะไร นี่เราได้ผลไอ้นี่มาแล้วปึ๊บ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  ฮ่า มีกล้วยนะคะนี่ แล้วก็มีแตงโมด้วยเห็นไหมนี่แตงโมแตงโม แตงโมน่ารักมากเลย เราเอาไปปลูกได้ไหมอะแตงโมอะเสืองั้นเหรอเอ้ย ไอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเต็มเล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 ยเอ้ยเจอเสือเจอเสือทุกคนเอ้ย เออ เจอเสือเจอเสือไอ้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 ยาอย่าอย่า เดี๋ยวเหลือตัวหนึ่งใช่ไหมเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งทุกคนเดี๋ยว อันไหนเจ้าเสือ เจ้าเสือ เจ้าเสืออยู่ตรงนั้นเอ้ยเอ้ยนายนายนายเราเป็นเพื่อนกันไม่ได้เหรอต้อง เข้ามา จะ เรียบร้อยเราได้หนังเสือดาวมา แล้วอันนี้มันต้นอะไร อ๋อนี่ไงเราเหยียบไอ้นี่ นี่เองที่ทำให้ฉันเจ็บปวด เลือดลด อะไรอ้อยอะไรเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ ทำให้ฉันเลือดลดเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวนะ อ้าว ต้นกล้าพุ่มไม้เอาฝนตกปะทอ ฝนตกอย่างนี้เดี๋ยว monster ก็เกิดนะสิไอ เล็งให้ดีแล้วยิงปรู เรียบร้อย แฮ่ฝนหาย เรียบร้อยโอเคทุกคน เราก็มาเก็บ นี่ ก้านกล้วย มันน่าจะเอาไปปลูกได้ละมั้งอันนี้ก็คิดเอาเองนะ เอ้ยเราใช้ ขวดเก็บหิ่งห้อยได้ไหมอะหิ่งห้อยหิ่งห้อยหิ่งห้อยเอ้ย เฮ้ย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 ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเฮ้ยได้จริงๆด้วยอะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งอะไรดีทิ้งอะไรดีโอ้โหต้องทิ้งเลยเนี่ยตอนเนี้ยทิ้ง อันนี้ เก็บขวดแก้วหิ่งห้อยนี่เราได้ขวดแก้วหิ่งห้อยมาจริงๆด้วยอะเฮ้ยเลอค่า เลอค่าเลอค่ามากทุกคนฉันได้หิ่งห้อยมาแล้วได้หิ่งห้อย ดีงามดีงามมากดีงามมากขออีกได้ไหมอีกสักตัวได้ไหม ตื่นเต้นตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากอึ๊บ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  อึ๊บเย้ ได้อีกแล้วได้อีกแล้วขวดแก้วหิ่งห้อยเอา ไอ้พุ่มไม้นี่พุ่มไม้มันมีหนามอะแล้วเราก็เดินแล้วมันก็เจ็บตัวนี่เฮ้ยตื่นเต้นกับพุ่มไม้หิ่งห้อยมากเฮ้ยเฮ้ยมาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้วฟืบ ฟืบ เฮ้ย นายลงมานี่เลยนะ <laughs> ขอเก็บใส่ขวดหน่อยดิขอเก็บใส่ขวดหน่อยไปไหนแล้วอะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไอ้ จะตายก็งานนี่แหละ ตกน้ำ <laughs> เดินมัวแต่ดูหิ่งห้อย อ่ะโอเคเราก็จะตามหาหิ่งห้อยแล้วก็ตามหากล้วยด้วยทุกคนไอ้ อึ๊บ กล้วยกล้วยเจอกล้วยแล้วเจอกล้วยเจอกล้วยเปิ๊บ เฮ้ยลิงลิง ทุกคนเห็นลิงหรือเปล่าทุกคนเห็นลิงหรือเปล่าเฮ้ยเจอลิงแล้วทุกคนเจอลิงแล้วเจอลิงแล้วเดี๋ยวนะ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 ขอเปลี่ยนเป็นมุมมองนี้ เจอลิงแล้วทุกคนเจอลิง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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เห็นหมาป่าอยู่แถวนี้ นาย เอาละเอ้ย เอ้ยแน่เรียบร้อย นายด้วยเหรอเอ้ย ไม่คณามือเราหรอกเจ้าลิงตัวนั้นไปไหนแล้ว เอ้ย เราไม่ฆ่านายเราไม่ฆ่านายเราจะแบบ เราจะ นาย นี่เรามีกล้วยนะ เอ้ยไม่กินเดี๋ยให้ลิงไป นี่ <laughs> นี่คือลิงเป็นเพื่อนเราแล้วใช่ปะเฮ้ย เอากลับไปได้ไหมอะลิงอะ นาย เฮ้ยลิงเป็นเพื่อนแล้วทุกคนมันตามเราปะมันตามเราปะ มันจะตามเราปะ เฮ้ยตามนี่ตามเอ้ยน้องลิง มีน้องลิงแล้ว สุดยอดเลยอะ มีน้องลิงทุกคนมีน้องลิง ก้านกล้วยอ้าวทำไมเก็บไม่ได้อะ โอ้เต็มที่เต็มก็มานะที่เต็มทุกอย่างตอนเนี้ยเอายังไงดีอะทิ้งอะไรดีอันนี้แล้วกัน เก็บก้านกล้วยมา นานๆจะมาทีเราก็เอ๊ะ นานๆจะมาทีเราก็ต้องแบบเก็บสิ่งที่แบบหายากเนาะ โอ๊ยทำขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้อึ๊บอึ๊บ โอเคอันนี้อะไรอ่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เหมือนได้ยินเสียงอะไรแปลกๆคนป่างั้นเหรอ เอ้ย แกเดินผ่านหน้าฉันเลย <laughs> นี่แหละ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  มันเดินผ่านหน้ากันอย่างนี้ได้ยังไงแถวนี้นี่คือมันออกมันมืดจนแบบ มันมืดจนแบบมอนเกิดได้หรือเปล่าหรือว่ามันเป็นเพราะว่ามันแบบ ใกล้ จะมืดแล้วหรือเปล่า โอเค เมื่อมืดแล้วเราก็ นอนทุกคน ตื่นเช้ามากับวันที่สดใสเยี่ยมไปเลยน้องลิงยังอยู่ไหมเนี่ย น้องลิงฉันไปไหนอะ โอ้ยแถวนี้มันมีไอ้ ต้นไม้นี่น่ารำคาญจังเลย เฮ้ยโอ้กล้วยเต็มเลยกล้วยเต็มเลย อ้าว เอ้ยนี่ไงลิงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหิวใช่ไหมเนี่ยหิวเหรอ โอ้มีความหิวด้วยอ่ะเอาไปเดเปิบ เฮ้ยเราเอาอีกตัวได้ไหม ลิงลิงลิงน้อย โหถือฉมวกด้วยอ่ะ ลิง เอ้ย ไม่เราจะให้กินน่ะไอ้เราไม่ได้จะ เราจะให้กินเอ้ยเราจะให้กินเฉยๆอ่ะ เราถือกล้วยอยู่เนี่ยนาย เอ้ยเราไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเลยนะ เอ้ยเดี๋ยวแน่ไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายอ่ะให้กินจะให้กิน เฉยๆไม่ได้เหรอเอ้ยเดี๋ยว ให้กินไม่ได้เหรอ ไอ้เจ้าลิงนี่เจ้าลิงเอ้ย เอ้ยเดี๋ยวนั่นมันของใน ของฉันเหรอ โอ้นางขโมยของโอ้ยลิงเวน โอ้ยเจ้าลิงบ้านี่ <laughs> ขโมยของได้ด้วย หน่อย เราต้องเก็บกล้วยแล้วล่ะทุกคนเพราะว่าน้องลิงเนี่ย กินกล้วยใช่ไหมล่ะ เราก็ต้อง คอยเลี้ยงน้องลิงนั่นเอง หิวอีกแล้วเหรอ หิวเก่งจังวะ หิวเก่ง อ่ะ พอใจยัง เอ้ย ไม่กิน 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 อย่าไปกินดิ เราก็ต้องกลับไปปลูกกล้วยให้ได้ด้วยใช่ไหมอ่ะ เพราะว่า เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ต้นกล้าต้นกล้วย เอ้ย นี่ไง ต้องใช้อันนี้แน่เลยในการปลูกนะคะ ใช้เป็นต้นกล้านั่นเอง โห เพิ่งได้มาอันเดียวเองเหรอ จะดีเหรอ เราควรจะต้องหาเยอะๆหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราจะเอาต้น โอ้โห เจ็บ เจ็บ ถ้าเราจะเอาไปปลูกต้นเป็นต้นกล้วยเนี่ย น่าจะต้องหาให้เยอะกว่านี้นะ อันนี้คือไม้อะไรอะ แล้วเราจะทำยังไงถึงจะเอาน้องลิงกลับไปด้วยได้ล่ะ น้องลิงลูก เราไปด้วยกันได้ไหมอะน้องลิง เรากลับบ้านไปด้วยกันได้ไหม ไหนลองซิ ถ้าเราเอาเรือออกมา นี่เพื่อนน้องลิงเลยนะ ปึ๊บ ลิงอะ ฮัลโหล หนู หนูลูก ลิงอะลิง โอ้ลิงจะจมน้ำไหมอะ ลิงจะตายไหมลูก โอ้โห เฮ้ย แล้วลิงคืออยู่ด้านล่างของน้ำเงี้ยเหรอ จะดีเหรอ จะตายไหมอะ อ่ะ เราจะลองกลับบ้านดูทุกคน น้องลิงจะตามเรามาไหม ดูเหมือนจะไม่ปะ ลิงว่ายน้ำไม่เป็น โอ้จะตายไง นั่นไง เอ้ย หู ลิงลูก เฮ้อ อุ้ย โอ้ย น้อง น้อง น้องอ่ะ ลิง ลิงลูก ลิง ลิง ลิงมานี่ลูก ลิงมานี่ ลิงตามแม่มา เราเอาลิงกลับบ้านไม่ได้อะทุกคน เราเซ็งมากเลย ทำยังไงอะ อยากเอาลิงกลับบ้านจังเลยอะ ไม่งั้นเราก็ต้องทำทางเดินใช่ไหม แต่นี่มันคือไกลมากเลยนะ ไกลแบบไกลสุดๆเลยอะ ไหนดูพิกัดดิ พิกัดคือแบบไกลมากทุกคน ถ่ายรูปก่อน ทำไงเราก็ต้องจากสถานที่นี้ไปอย่างเงี้ยเหรอ ถ้าเราจะทำพื้นน่ะ โอ้โห มันก็คงแบบไกลมากๆอะ เราจะกลับไปที่เดิมถูกไหม <laughs> ทุกคนกลับบ้านกันเถอะ ที่ที่ Kukku มาเนี่ยก็วิ่งมาแบบเหนือมาตลอดเลยทุกคนมาทำแบบทิศเหนือตลอดนะคะ ซึ่งขากลับเราก็จะกลับตรงกันข้ามแล้วกันนะ ก็คือจะเป็นทิศใต้นั่นเอง จะกลับไปที่บ้านของเรานะ ซึ่งก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ได้มาเจอป่าดงดิบนะ แล้วเราก็ได้ต้นกล้าต้นกล้วยมาด้วย เราได้ต้นกล้วยมา เพราะฉะนั้นเราก็จะไปเอาไปปลูกกันนะ สำหรับต้นกล้วยนะ เดี๋ยวเราหาทางกลับบ้านกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราหาวิธีไปปลูกต้นกล้วยกันทุกคน กลับบ้านแล้ว ปื๊ด เห็นอะไรคุ้นๆนั่นหรือเปล่า เรากลับมาถึงบ้านแล้ว อย่าบอกนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีป่าดงดิบอยู่ใกล้ๆเราตรงนี้นี่เอง แต่เราโอ้โหอ้อมไปไกลมาก จริงๆแล้วมันอยู่ไกลมากทุกคน ปัดโธ่ อันใกล้ๆก็มี ไปอันสักไกลเชียว แต่บอกได้เลยว่าปราสาทของเรานี่ตั้งเด่นเป็นสง่าดูแบบจำได้เลยอะ จำได้ <laughs> โอ๊ยกลับมาถึงบ้านแล้ว รู้สึกคิดถึงสุดๆ ปรึ๊บเรียบร้อย กลับมาถึงบ้านแล้วจ้า ปราสาทอันแสนสวยของเรา วุบวุบ เอาล่ะ เรามีต้นอ่อน ต้นกล้า เรามีต้นกล้าต้นกล้วยอยู่อันเดียว อันเดียวเองอะ เราก็ปลูกไว้ข้างหน้าเลยละกันนะ เป็นแบบ เรียกว่าเป็นสิริมงคล ปักกล้วยไว้หน้าบ้าน <laughs> จะดีไหมเนี่ย ไปทำสวนกันต่อดีกว่าทุกคน เท่าที่ จำไม่ผิดนะ ก็คือมันต้องมีน้ำ สามารถที่จะมีน้ำเข้าถึงได้ด้วยใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะ อันเนี้ยคือปลูกในหลุมใช่ไหม นี่คือหลุม เนี่ย อันเนี้ยปลูกต้นไม้ได้แหละ ใช่ มันปลูกต้นไม้ได้แล้วล่ะ แบบเนี้ยนะ ปลูกในหลุม เพราะฉะนั้นเราจะเอา เมล็ดแตงโมจ้า ลงหลุมกันเลย นี่ เมล็ดแตงโม ได้ไหม อ้าว ทำไมไม่ได้อ่ะ ปลูกใน หรือว่ามันต้องมีน้ำก่อน อ่ะ มีน้ำแล้ว อ๋อ นี่ไง มันก็จะกลายเป็นสีเขียวๆแบบเนี้ยเหรอ แล้วเราเอาใส่ได้ยัง ปึ๊บ ไม่ได้อ่ะ ต้นกล้าล่ะ โอ้ เอาต้นกล้าต้นกล้วยใส่ลงไปได้แล้ว เมล็ดพันธุ์แตงโมล่ะ เมล็ดพันธุ์แตงโมมันไม่เหมือนกันเหรอ ปลูกบนที่นาและรอเวลาหนึ่ง อ๋อ ปลูกบนที่นาว่ะ มันไม่ใช่ <laughs> มันไม่ได้ปลูกในหลุม โอเค มีอะไรปลูกในหลุมอีกบ้าง มี แต่เราไม่ควรจะปลูกติดกันใช่ไหม หรือยังไง หรือเราควรจะต้องปลูกติดกันหรือยังไง <laughs> ยังไงได้บ้าง ตัวนี้มันเป็นต้นกล้าพุ่มไม้อะ เอาเป็นว่า โอ้โห ทำข้างนี้แล้วกันเนาะ ปึ๊บ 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 ลอง ปั๊บเข้าไป เราควรจะทิ้งระยะห่างไหม อ่ะ ประมาณนี้ ลองดูก่อนแล้วกันนะทุกคน นี่คือการลอง มีอะไรที่สามารถปลูกได้อีกไหม ตอนนี้เรามีเมล็ดพันธุ์แตงโม แต่มันบอกว่าปลูกบนที่นา แล้วก็มีเป็นถั่ว ปลูกบนใบไม้ อ๋อ มันปลูกบนใบไม้นะ คือแต่ละอันนะมันก็ไม่เหมือนกันไง นำมาใช้ตกแต่งได้ ก้านกล้วยใช้ตกแต่งได้ไหนดูดิ ก้านกล้วย ป๊าก เนี่ยเหรอ ตกแต่งอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> จะดีเหรอ โอ๊ย ตกแต่งอะไรล่ะ ก็จะตกแต่งได้แปลกๆนิดนึงไหม ตักก้านกล้วยเนี่ย ปาก ปาก อย่างเงี้ยเหรอ มันดูเป็นของที่ไม่น่าจะเอามาตกแต่งหรือเปล่า <laughs> ก็ดูแปลกๆดีทุกคน อ่ะ เรามีต้นกล้า ต้นกล้วยอยู่ แต่ว่าตัว แตงโมบอกว่าให้ปลูกในที่นาแล้วที่นามันคืออะไรอะ อ่ะไม่เป็นไร เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยเราก็จบกันที่ประมาณนี้นะทุกคน ก็คือเราไปบุกป่าดงดิบมาแล้วเราก็ได้ของติดไม้ติดมือกลับมาบ้านนะคะ แต่เราเนี่ยไม่สามารถเอาน้องลิงกลับมาได้ต้อง <laughs> เสียใจจริงๆอ่ะ อยากจะเอากลับมาจริงๆ แต่เราต้อง เฮ้ย เราเจอป่าดงดิบที่อยู่ใกล้ๆแล้ว เผื่อว่าเราจะสามารถทำทางแล้วเอาน้องลิงกลับมาได้ เดี๋ยวเรามาคอยติดตามกันดูว่าเราจะสามารถเอาน้องลิงกลับมาได้หรือเปล่า ส่วนวันนี้เราลากันไปก่อน ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วย อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe แล้วก็ติดตามเกม mini World Block Art กันนะจ๊ะ ใครอยากเข้ามาเล่นด้วยกัน เข้า Discord มาเลย แล้วเดี๋ยวเราออนไลน์แมปเล่นด้วยกันนะจ๊ะ วันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามที่ปุ่มแดงๆด้านล่างด้วย กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่ Kukku นะ